หุ้นวันละตัว EP ที่ 47 ครับ ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark3 นั่นเองก็ไปลุยกันต่อเลยสำหรับ EP ที่ 47 นี้ก็คือตัว BIS หรือว่า Business Alignment Public Company ครับ เรียกว่าตัวนี้ครับเป็นหุ้นที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับความนิยม แต่มันมีช่วงหนึ่งที่หายไปนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจำนวนนะครับผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินเรื่องสุขภาพตอนนี้มันเป็นเทรนด์อยู่แล้วเนาะเรื่อง wellness ดังนั้นเนี่ยอันนี้ครับมามองว่าเราน่าจะจับตามองนะในส่วนของตัวนี้ครับอ่ะคราวนี้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าครับว่าตัว BIZ ที่เขาเรียกกันเนี่ยมันทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ ตัว BIZ เองครับเขาเป็นผู้ จัดจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉพาะทางครับ เรียกว่าเฉพาะขนาดไหนก็คือรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสี ที่โดยหลักๆเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือเครื่องฉายแสงถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆก็คือเครื่องฉายแสงเนาะเขาขายพวกอุปกรณ์ซอฟต์แวร์อะไรบริการหลังการขายเรียกว่าครบวงจรมากๆนะครับ ภายใต้แบบมีโอ้โหหลากหลายรูปแบบมากเลยนะทั้งนำเข้าทั้งแบบ เหมือนกับ จดประกอบอันเนี้ยมีหมดแล้วก็มีซอฟต์แวร์ควบคุมสามารถแบบมีระบบอัตโนมัติทั้งในคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลมะเร็งด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขามีเปิดโรงพยาบาลเองด้วยอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบโอ้หลังจากขายอุปกรณ์แล้วยังมาเปิดในสัดส่วนโรงพยาบาลด้วยก็มีอยู่1แห่งนะครับถ้วนๆเนาะอยู่ในโซนศรีราชานะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าแนวโน้มครับทั้งผู้ป่วยทั้งแบบ รูปแบบโรคของตัวมะเร็งเนี่ยมาร์กว่าคนไทยเนี่ยเป็นสูงมากๆนะครับแล้วก็ตัวโรงพยาบาลที่ร่วมจับมือร่วมเป็น MOU ร่วมกับเขาเนี่ยก็มีทั้งหมด4แห่งนะครับที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยก็มีโซนใต้โซนอีสานแล้วก็ในกรุงเทพ2จุดนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ อันนี้คือสิ่งที่ ตัวบริษัทเองมีครับเพราะว่าเขาเซ็นสัญญาเนี่ยราวๆแบบประมาณ590ล้านเลยนะที่เห็นนะครับในตัวที่ออกข่าวเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าแล้วตัวเลขทางสถิติต่างๆข้อมูลพื้นฐานของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นก่อนตัวนี้ครับราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 3.82 ครับเรียกว่าสูงไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงพอสมควรเพราะในช่วง52สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเขาวิ่งอยู่ในโซน 3.08 จนถึง 3.94 จริงๆตัวนี้เองนะสำหรับตัว BIZ เนี่ยมามองว่าตอนโซนประมาณ3บาทเนี่ยน่าเก็บมากๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะ PE ต่ำ นะครับต่ำมากจริงแล้วก็ EPS ใช้ได้ในส่วนตอนนั้นแต่ตอนนี้ครับพอราคาสูงขึ้น EPS drop ลงมานิดหน่อย อันนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะก็ไปรอดูซิว่ามันจะส่งผลยังไงบ้างเริ่มต้นในส่วนของ PE ก่อนก็คืออัตรา ราคาต่อกำไรสุทธิครับตอนนี้อยู่ที่ 0.54 ครับเรียกว่าสูงนิดนึงเนาะเพราะว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราไปดูนะสัดส่วนมันจะต่ำกว่า10นะครับดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นแค่อาจจะไม่ถือว่าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลจ๋าๆเนาะก็เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์แหละเป็น service เป็น service ของโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็ถือว่าอาจจะสูงกว่ามาตรฐานหน่อยนึงเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรสำคัญมากมายนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้แล้วกันต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ PBV ครับ PBV ตัวนี้ ไม่ใช่สูงธรรมดานะสูงมากก็คือ3เท่าครับโอ้โห PBV 3.13 ครับเรียกว่าสูงมากๆสำหรับราคา3บาทหมายความว่า ตอนที่ตัวนี้เข้าตลาดหรือว่าผู้บริหารเขาถือเนี่ยเขาถือในราคาบาทกว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมา3บาทกว่าแล้วแสดงว่าก็ค่อนข้างสูงอยู่ใครที่จะลงทุนตรงนี้แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่ ใช้ในการตัดสินใจค่อนข้างยากพอสมควรนะสำหรับบางคนนะถึงแม้ PE อาจจะไม่ได้สูงมากปกติเราจะใช้15ใช่ไหมตัวนี้10ก็อาจจะต่ำอยู่แต่พอมาเจอ PBV อาจจะรับไม่ได้ก็เป็นได้ต่อมาครับกำไรต่อหุ้นครับ EPS ของเราเนี่ยอยู่ที่0.3 โอ้โหพอเห็น EPS 0.3 เนี่ยก็ตอบได้เลยว่าพอๆกับตัว PCC เลยนะครับไม่ได้สูงไม่ได้แบบมากมายเนาะแล้วก็อาจจะลดลงด้วยหน่อยนึงนะครับแต่ราคาเนี่ยกลับปรับตัวสูงขึ้นนะ แสดงว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่าตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะเติบโตต่อแล้วก็ EPS น่าจะขยับต่อครับต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ Dividend หรือว่าปันผลนะปันผลตัวนี้ครับอยู่ที่ 9.26 ครับเป็นตัวที่ปันผลสูงมาตั้งแต่แรกแล้วเท่าที่มาร์คเห็นนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราหาหุ้นปันผลเราก็จะสแกนหาตัวที่ปันผลก่อนเนาะเราไม่สนใจ EPS อะไรเลยนะหาหุ้นปันผลสูงมาก่อนเลยจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาข้อมูลตรงนั้นอ่ะมาหาข้อมูลลึกๆของเขาอีกครั้งหนึ่ง พอเรามองแบบเนี้ยเอ้ยเราเจอข้อมูลที่มันสูงแล้วเว้ย แสดงว่ามันอาจจะดีก็ได้ก็ลองมาดูนะครับตัวนี้ปันผลไปถึง 9.26 เลย ทำเอาหลายคนแบบใจหวั่นๆนะแต่ payout ratio ของตัวนี้ครับ ยังไม่สูงครับ payout ratio ของตัวเนี้ยอยู่ที่ 85% ดังนั้นเนี่ยมันยังมีแกลบอีก 15% อยู่ที่ให้เขานะครับสามารถที่จะนำไปขยับขยายแล้วก็ลงทุนได้แต่ต้องบอกว่าโดยนโยบายนะครับการจ่ายปันผลเนี่ยของเขาเนี่ยต้องไม่เกิน 40% นะครับดังนั้นเนี่ย โดยพื้นฐานเขาสามารถทำได้ เขาสามารถทำได้เพราะเขาปันผลไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ payout ratio อันนี้สามารถทำได้อย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อมาหนี้สินครับหนี้สินนะครับเท่าที่ไปดูนะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงเหมือนกันอยู่ที่ 9% นะครับในสัดส่วนของ DE นะครับถ้าเทียบกับสัดส่วนของกำไร ทางนั้นเนี่ยตัวนี้ครับถือว่าวางแผนแล้วก็บริหารยังได้ค่อนข้างดีอยู่ แสดงว่าอุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับน่าจะเป็นการทำสัญญาร่วมกับตัวโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกนะครับที่ฉายแสงตรงนี้เนาะแล้วก็ทำร่วมสัญญาร่วมกันเสร็จก็นำเข้ามาให้นั่นเองสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้ดังนั้นเนี่ยพอเรามามองแบบนี้ครับตัว BIZ เองเนี่ยถือว่า เป็นบริษัทที่ทำอุปกรณ์แล้วก็บริการ ทางแบบการแพทย์ที่เจาะจงเฉพาะกลุ่มมากๆนะ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อกังวลตรงนั้นได้นั่นเองครับคราวนี้เรามาดูสัดส่วนดีกว่าเห็นไหมครับตัวนี้อยู่ที่ 75% ครับเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็อีก 25% นะครับเป็นนักลงทุนรายย่อยของเราก็ถือว่าไม่ได้สูงมากมายนะครับแล้วก็สามารถซื้อขายได้แต่ว่าไม่เยอะเนาะถ้าใครที่ไปดูเนี่ยโอ้โห volume ที่เข้าซื้อโคตรยากนะครับโคตรยากเลยเพราะว่าเคยจับจังหวะซื้อเนี่ยจับจังหวะยากมากซื้อไม่เคยทันเลย แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มวางแผนแล้วก็ต้องเริ่มในช่วงตอนนี้แหละเพราะโครงสร้างของเขาถือว่าดีครับต่อมาครับ PE ที่บอกว่า10เท่าเพื่อนๆดู Price นะครับ Price to Sale เนาะ Price to Sale ตัวเนี้ยอยู่ที่ 1.28 นะอย่างที่ม้าบอกว่า Price to Sale มันไม่ควรสูงเนาะเพราะว่า Price to Sale มันคือการเอา Market Share คูณกับตัวราคาปัจจุบันพอมาคูณกันเนี่ยเราจะเห็นว่าพอมันเป็น 1.28 เนี่ยเรียกว่าสูงนะถ้าดูจากภาพนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราจะซื้อตรงนี้อาจจะคิดหนักสักนิดนึงเนาะอาจจะรอมันย่อมาในกรอบน่าจะดูทรงดีกว่านะครับโดยพื้นฐานของตัวนี้นะ เพราะว่ากำไรเองครับอย่างที่บอกคือ Q1 ปรับลดชัดเจนมากนะครับปรับลดชัดเจนมากแต่แนวโน้มมาว่าในอนาคต ถ้ามันเจาะจงเฉพาะกลุ่มแบบเนี้ยตัวบริษัทเนี้ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจอยู่นั่นเองครับแหล่งรายได้ของเขาอย่างที่ม้าบอกมีอยู่2อย่างคือขายอุปกรณ์กับโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลมีแหล่งเดียวนะมีที่เดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ครอบคลุมในประเทศไทยทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจของตัวบริษัทนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นในสัดส่วนของหนี้สินเนาะอย่างที่บอกคือหนี้สินตัวเนี้ยมัน cover 3 ปีแค่นั้นเองนะครับที่เหลือมันจะเป็นสัญญาระยะยาวเนื่องจากอุปกรณ์ที่นำเข้าเนี่ยเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับระหว่างตัวบริษัทกับตัวโรงพยาบาล นะครับก็มีการ sign contract ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับที่เหลือจะเป็นค่า service ค่าเสื่อมแล้วก็อาจจะมีการสต็อกในชิ้นส่วนบางอย่างนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์เนาะเพราะว่าการที่เขาขาย เครื่องมือให้กับตัวโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ตัวฉายแสงเนี่ยถ้าเราแบบไปคิด cost จริงๆโคตรแพงเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่อุปกรณ์ที่แบบเหมือนกับเครื่องวัดไข้ปกติเนาะแต่ว่าเป็นเครื่องฉายแสงเลยดังนั้นเนี่ย cost ต้นทุนเนี่ยสูงมากๆแล้วก็หลายๆตัวโรงพยาบาลเนี่ยก็แบบยังไม่อยาก invest เพิ่ม ยังใช้ตัวเดิมถือแบบ3ปี5ปีอันนี้แหละก็คือความท้าทายของตัวบริษัทแต่มามองว่าโดยแนวโน้มแล้วอ่ะถ้าเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนมากยิ่งขึ้นเอา AI เข้ามาจับมากยิ่งขึ้นซอฟต์แวร์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นตัวบริษัทเนี้ยก็จะน่าจะได้อานิสงส์ในส่วนของตรงนี้ไปนะครับโอเค คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าแล้วข้อดีหรือว่าข้อที่เราต้องจับตามองมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นก่อนเลยครับข้อดีของเขาครับอันดับแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัญญาใหม่กับโครงการใหม่ New Project ไอ้590ล้านเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้มันน่าจะกระทบเข้ามาใน Q4 นี่แหละเนาะเพราะว่าโครงการเนี่ยเริ่มมีการขยายแล้วนะครับมีขยายเรียบร้อยทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะมีการบันทึกรายได้เข้ามาดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆครับชุดใหม่ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแนวโน้ม ปรับปรุงรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนอันที่2ครับปันผลสูงถึง 9% ดึงดูดนักลงทุนแน่นอนครับไม่ว่าใครก็ตามจะต้องไม่ซื้อเลยนะต้องมาสนใจหุ้นตัวนี้ครับว่าเอ๊ะเขาทำธุรกิจอะไรทำไมเขาถึงปันผลได้เยอะขนาดนี้นะครับก็อาจจะมีการจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจตัวนี้มากยิ่งขึ้นก็เฝ้ากันต่อนะครับเป็นแหล่งรายได้ของการปันผลชั้นเยี่ยมเลยต่อมาครับเขาทำธุรกิจเฉพาะทางมากๆอย่างที่มาบอกเนาะว่าน้อยนักที่คู่แข่งจะเข้ามาลงในตลาดนะครับเพราะว่าธุรกิจของตัว ไอ เครื่องฉายแสงตัวมะเร็งเนี่ยมันแบบ ถ้าไม่นำเข้าเองอ่ะจะมาหาแบบบริษัทแบบเนี้ยที่จะเป็น consult ให้อ่ะมันค่อนข้างยากแล้วก็ตัวบริษัทเองถ้าไม่มี connection ที่ดีนะครับหรือแบบไปลงทุนแล้วโอ้โหเครื่องเนี่ย200-300 ล้านต่อเครื่องนะครับก็อาจจะแบบไม่อยากจะลงทุนถ้าแบบเราไม่รู้จักตัวนี้ดีพอเนาะแต่ตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็จะสกรีนมาให้ส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะทางถ้าเขาวางแผนดีๆเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาว่าตัวนี้ได้เปรียบ นะครับอันนี้คือข้อดีของตัวบริษัทนี้ต่อมาจะเป็นข้อที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงครับอันดับแรกจะเป็นในส่วนของ PE แล้วก็ PBV ครับการที่ PBV สูงถึง 3.1 เนี่ยมันทำให้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวบริษัทอื่นโอกาสเติบโตของมันเนี่ยมันจะมองยากนิดนึงนะเพราะ หลายคนครับเขามองว่าตัวเนี้ยมันสูงมากไปแล้วถ้าเราจะมาซื้อในจุดเนี้ยการที่ คือถ้า PBV เนี่ยมันสูง3เท่าแต่ Free Float มองภาพ Free Float นะถ้านักลงทุนรายย่อยมี 55% แบบเนี้ยตัวเนี้ยโกดนะสำหรับมาร์กนะแต่ตัวเนี้ยถ้าผู้บริหารเนี่ยเขาถืออยู่ถึง 75% เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าอาจจะได้รับผลกระทบที่เมื่อตลาดปรับตัวลดลงหรือโดน force sell อันนี้ก็ต้องระมัดระวังต่อมาครับจะเป็นการลงทุนแล้วก็ติดตั้งอย่างที่บอกครับว่าอุปกรณ์1ชิ้นเนี่ย ใช้จำนวนเงินลงทุนค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็หลายๆบริษัทเองเนี่ยเท่าที่ดูครับจาก backlog ก็ถือว่ามันก็เป็นบริษัทใหญ่ๆเนาะบริษัทเล็กเนี่ย ยังไม่สามารถ ที่จะลงทุน กับบริษัทแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เลยทำให้ลูกค้ารายใหม่ของเขาเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับ เลยทำให้การติดตั้งค่อนข้างล่าช้า แล้วก็อาจจะกระทบไปจนถึงแหล่งรายได้ของเขานะครับ แต่ต้องบอกว่าเทรนด์ของ โรคมะเร็งเนี่ยมันยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับก็อาจจะ ทำให้ตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถไปขาย proposal นะครับไป bid case แข่งกับคู่แข่งอื่นๆ ได้ค่อนข้างดี อันที่ 3 ครับ เนื่องจากเทคโนโลยีครับมีการเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็ AI ครับเข้ามามีผลกระทบต่อตัวธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทเองไม่สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ change ตรงนี้ได้ครับ คุณอาจจะได้รับผลกระทบ เพราะ 1 คือเมื่อเทคโนโลยีใหม่เข้ามา และคุณเป็นเทคโนโลยีเก่า ข้อนี้คือจุดที่คุณเสียเปรียบครับ เนื่องจากต้นทุน cost ต่างๆ คุณถูกบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ แต่คุณไม่สามารถสู้กับเทคโนโลยีใหม่ได้ เพราะว่า AI ช่วงนี้ครับ เราจะเห็นว่าเริ่มมีการเอา robot เข้ามาตัด แบบมาทั้งถึงผ่าตัด ถึงวิเคราะห์ ถึง analysis ข้อมูลของแบบคนไข้ได้แล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยตัวเครื่องฉายแสงต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ AI ในการวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือจุดที่เขาต้องหานะครับ S curve ให้เจอเนาะ แต่โดยภาพรวมมามองว่าตัวผลประกอบการรายได้ที่อาจจะยังไม่ได้เติบโตอย่างที่คาด แต่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าม้ามองจากกำไร 3 ปีย้อนหลังเนี่ยม้ามองว่าเอ้ยตัวเนี้ยน่าจะ growth นะ ถ้าดูจากกำไรย้อนหลัง 3 ปี ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูทรงกราฟดีกว่าครับ ว่าเอ๊ะแล้วกราฟเป็นยังไงครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ครับเคยขยับ ตอนที่เทรนมันมาแบบโหดๆเลยนะ แล้วก็ปันผลแบบสูงมากๆเนี่ยมันเคยขึ้นไปสูงมากๆ แต่ตอนเนี้ย free float มันหายไปครับ free float มันหายไปจาก 40%เมื่อกี้นะครับ ก็ทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มมันเหมือนจะย่อลงมา อย่างที่มาบอกว่าโซน 3 บาทโคตรน่าสนใจ โคตรน่าซื้อ แต่ตอนนี้มามองว่าอาจจะไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราใช้โซน 3.2 ถึงโซน 3.6 นะครับ เป็นกรอบที่ใช้เล่น เพราะว่าในส่วนของ ตัวเส้น EMA เพื่อนๆจะเห็นไหม มันจะมีเส้นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวใช่ไหม ปกติอ่ะไอ้ช่วง range ตั้งแต่กรอบสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยมาเป็นใช้กรอบในการเล่นของมาร์คนะครับในช่วงนี้เนาะ ส่วนกรอบสีเขียวถ้ายืนอยู่ข้างล่างอันเนี้ย perfect เลยนะครับ เป็นจุดที่ดีแล้วก็จุดที่เราต้องน่าสังเกตเพราะไอ้เส้นสีเขียวเข้มๆปัดๆเนี่ยมันคือเส้น 200 นะครับ พอเราเห็นเส้น 200 แล้ว เราจะสบายใจได้ส่วนหนึ่งว่าโอเค อันเนี้ยคือจุดที่แบบ เมื่อล่วงทะลุลงไปเราต้อง cut loss ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บหนักมากๆ ดังนั้นเนี่ยตัว BIZ เองครับเมื่อย่อลงมาในโซน 3.2 ถึง 3.6 เนี่ยเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจมากๆ แต่ถ้ามันลงลึกมากๆจริงๆ โซน 3 บาทถึง 3.1 อันนี้ก็น่าสนใจ ส่วนแนวต้านครับมามองว่า 3.9 ถึง 4.5 เนี่ยมีโอกาสไปถึงได้ไม่ยาก เพราะดูจากภาพรวมของตัวบริษัท ดังนั้นช่วงนี้ครับเป็นช่วงเฝ้าครับ เพราะเห็นไหมตัว MACD ครับเรียกว่า เขียวมากๆ คล้ายๆกับตัว PCC เลยนะครับอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะตามต่อ ควรที่จะเฝ้าต่อสำหรับตัวนี้ครับ เพราะน่าจะอยู่ในเทรนด์ อนาคตข้างหน้าเนาะแล้วก็คู่แข่งของเขาเนี่ยยัง มองหาได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มของตัวธุรกิจของเขานั่นเองครับ โอเค ดูจากภาพรวมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ น่าจะมองเห็นแล้วว่าตัวนี้มีความน่าสนใจอยู่ในระดับไหนนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของมาร์คนั่นเอง แล้วใครที่ชื่นชอบหรืออยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวเดิมมาร์คจะมาวิเคราะห์ใหม่แล้ว เพราะตอนนี้เราวิเคราะห์กันมาเกิน 3 เดือนแล้ว น่าจะครบ quarter แล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นผลประกอบการที่เกิดขึ้นของหลาย ๆ ตัว เราก็ จะมาพูดถึงสำหรับตัวที่เพื่อนๆ คอมเมนต์มาถามกันนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ